ตรงหลัง
เป็นไรไง
นี่
สวัสดี FC วันนี้น้าชาติเปิดคลิป
สวัสดีครับ
<coughs> การติดตั้งแพ ไว้ปั๊มกลางสระ เดี๋ยวตอนนี้จะได้ทำการขนย้ายไปที่ขอบสระ แล้วก็ FC คอยดูนะการติดตั้งจะได้ผลหรือเปล่าจะลอยหรือจะจม ช่างแฮกช่างบี <laughs> รับผิดชอบโอเค
ครับ
เอาคุณไปลอยได้มั้ง
ได้เหมือนกันแต่ต้องไปขึ้นตรงนู้นนะครับขึ้นตอนนี้
เอาข้างหน้าสองคนข้างหลังไม่ต้องแล้วเอาข้างๆนี่ก็ข้างนู้นข้างหน้า
ข้างหน้าสองคันสองคน
สองคน
แล้วข้างหลัง
ดิวกับแฮกไปอยู่ข้างหน้า
ข้างสองคนข้างละคนข้างละสองคน
เอาละขึ้น ไม่นักเท่าไรหวังหัวลูก
หัวนะ
แล้วหนูต้องเอาไหม
ตั้ง ข่าวลอยไว้น่ะ
ต้องยกคนขึ้นบน
ต้องขึ้นไปบนแฮก เอาหวังหัวหวังหัว
ขึ้นไปบนดิ
คือ
ต้องยกให้ลอย
ต้องยกให้ลอย
ขึ้น
มีเรื่องจำหลักแล้ว หนึ่งสองสาม เอาละวาง
เออออกได้
ออกก่อนออกก่อน
ระวังหัวระวังหัว
หัว
หัวนะ
ฮ่าฮ่า
ถ้าแกหัวแตกกลับมากูว่าผัวมึงเล่นกูตาย แกไม่ได้ทุเรียนทอดยังโมโหปะ
เอา เดี๋ยวใส่หน่อย
ทางนู้นต้องยกทางนู้นหน่อย
ไปเถอะ
เอาละไปเนี่ยได้แล้วไปได้แล้วโอเคเตรียมของขึ้นรถถังโมง
หางหรือยิงตรงนี้ไปเลย
โอเค FC
พึ่งต่อยเฮ้ย
เออ
กลัวอะไร
กดดัง
แท็กซี่
มึง
โอ้ย
ก็รู้ว่าต่อยทีเดียวแล้วก็ตายก็ยังจะต่อย
ตายเหรอ
ไป FC
เออนะ
ตอนนี้ก็ได้อุปกรณ์ขึ้นรถไปแล้วเตรียมไปสระน้ำกัน
อย่าไปลอย
เออ
สระน้ำเอาไปลงน้ำบ่อ โอเคไป FC ไปช่างบีนั่งจับถัง
ไปเลยครับ
ช่างแฮกถ่ายรูป <laughs> โอเคไป
จับดีๆนะ
ไปนะไม่รู้ว่ามันล็อกอยู่ป่ะไม่ได้ไหลหล่นปุ๊บนู่นนะ
ไป ใครไปเปิดตู้ทำไมเนี่ย เปิดจกไหมเนี่ยจกลงแล้วเอาไม่คืน
ลงอยู่นี่นะ
ตอนนี้ก็ กำลังออกไป จะไปเอาแพลงบ่อนะครับ กำลังจะออกไปแล้ว ก็จะออกไปที่ บ่อน้ำที่ เราจะไปลง ครับ ถึงเลยแล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่ในแพอยู่ ที่กระบะรถ ออกไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่บ่อครับ ครับมาถึงแล้วครับ ดูนะครับ มีคนมายืนรออยู่แล้ว นี่คือพนักงาน ยกแพลงน้ำ ดูนะครับพนักงานสองคน ยกแพลงน้ำเรียบร้อยเดิน มาแล้ว
อ๋อพอจะเหยียบให้มัน
จะลงหลอดป่ะ ติดเสาป่ะ
ได้เดี๋ยวพอใส่ถังแล้วเราดูดลงไปเลย
รู้แล้วจะติดเสาป่ะ ความฟางมันอ่ะ
ได้ครับ
เสาสองต้นเนี่ย
ผมเลยฟังก่อน
ขอกันแหละ ดูแต่มันขอมาวะ ไม่ต้องแล้ว เยอะ หมัดถังลูกนี้ซะก่อน
ข้าง
หมัดลูกนี้ก่อนขังกับลูกนี้ หมัดลูกนี้ได้เยอะลง ต่างกันนี่ได้มั้งตรงนี้นะ
ไม่ได้
เปิดยัง ขยะว่าดูดิ ตอนนี้ FC เราจะใส่ถังแล้ว ยกใส่อุปกรณ์1 2 ครับ1 2อึ๊บ อ้าวมัด
เชือกเลย โอ้ยเอาเลยเว้ย
เอามัดขอหน่อย เอามา <coughs> ตรงนี้เส้นหนึ่ง
เอาอีกได้เอาอีกได้ เอาอีกได้ เยอะฮะ
ได้ป่ะปล่อยอ่ะ
มัดจะอยู่พองนอก
อันนี้เลยอันเลย
มัดตายไปทีละพัน
ครับ
ไม่อยากให้เก๋ ไปแล้วเลือดมันเต็ม
ดึงตึงๆเลยบีดึงตึงเลยดึงทั้งลอยเลย ดึงทั้งลอยเลย
โอ้
ตอนนี้ก็ได้เตรียมใส่ถังเตรียมลงบ่อแล้ว ลอยไหม ลอยได้เหรอครับ แพ้ไม่ลอยมันก็โดนลอยแหละ
ขึ้นไปอยู่ก่อนมั้ง นึกว่าเป็นมอเตอร์แล้วกันแต่เริ่มไม่ใช่เอากูลอยแล้วไปเอากูกลับเข้าไม่ได้
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น พ่อชอบเลยอยู่นั่นแหละ เห็นหน้าเสื้อมา สำนึกผิดเมื่อไหร่แล้วค่อยขึ้นมา
ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายแฮกเมาแฮกว่ายน้ำเป็นด้วยจับมาขังไว้ที่นี่
ว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ได้แล้ว
เป็นตัวทดลองเลย
ไปนั่งแอนมอเตอร์
มอเตอร์3ตัวยังไม่เท่าไปอีกคนเดียว
ทีนี้อยู่ที
อัดคลิป
ผู้ชายหยาบคายไม่ได้
มันมาเสร็จยังหนู
เสร็จแล้วอะไรฮะ
ดีริมไปป่ะเดินขับไปหน่อยดิมั้งเดินทางเหลือ
ใครจะไปแบก
เป็นเฉลี่ยง
ใครจะแบกมึงแค่นั้นเลย กูไม่เอาทุกคนตกแบกไม่กูไม่แบก
เอาดีกว่า หนักจริง ลองดู ไปไหวเปล่า
ลากอันนี้ค่อยๆหย่อน
สั่นตกน้ำ
ว่า
ไอ้หนูต้องเอาโทรศัพท์เข้าไปป่ะ
ไหนตอนนี้เราโดนเนี่ยตอนนี้ไปตามมาถือตามไปไหม ไปไหม
แป๊กไม่ถือโทรศัพท์แล้วให้ดูช่วยหามา แป๊กถือโทรศัพท์ให้ช่วยหา
มาช่วยทางชาติไหม ไม่ต้องยกหรอก ยกแค่นั้นก็พอแล้ว
ดิวช่วยพี่บี นั่นแหละ
เดี๋ยว เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อย เอียงหน่อย แท็กมาทางนี้ อ้าว1 2 3ยก ยกให้มือก่อน เดี๋ยว เอา
วางข้างหลังนะ ดิวช่วยพี่บีก็ได้ดิวช่วยพี่บี
ดีไป
วางหัววางหัว ตัวสูงหน่อยวางหัว
เอา1 2 3เอาละ
อันนี้เอาไง
จับไว้ค่อยๆจับไงมัดกับรถไปสิไปมัดกระท้ายรถใครจะดึงไปอยู่
เออใช่
มัดไอ้นู่นห่วง
มัดกับรถแล้วค่อยๆถอยหลังรถมาก็ได้
นู่นห่วงข้างบนน่ะไอ้ แบ็คไลเนอร์อะ แย่ไว้ก่อน
มัดให้แน่นนะแม่
ไอ้ตรงมัดเราดึงจับไว้แหละ
อ๋อดึงไว้
สาวมาให้ตึง ค่อยปล่อยมา จับเชือกมาทางนี้คนจับมาตรงนี้ให้มันดัดเชือกไว้นั่นหนัก
ดึงไว้นะอย่าเพิ่งปล่อย
ไม่ค่อยปล่อยอะ
ไม่รู้ว่าของเชือกอยู่เปล่า
ประกอบไว้
เครื่องมันจะหมดแล้วนะ
ปล่อยเลย ปล่อยเลยละ โอเค
เฮ้ยเจ๋ว
มีหลากไว้มุมนู้นเลยจะปั้มใส่
ทำเหมือนประกบอยู่
มีจับเชือกแล้วหลากไว้นู่นไปเชือก
ว่าพ่อตาที่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หลากไว้มุมนู้นเลยเดี๋ยวใส่
มึงเอาปากมาทิ่มตีนทีนี้
ยอกยอกพ่อยอกยอกยอก
มันจะเดินได้เดินได้ไหมเจ๋ว
โอเค แสดงว่าร้อยแน่แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้ง
นี่ขนาดลอยขนาดนี้ไปยังขึ้นกระจมไหมเนี่ย
ไม่เดินบนนะมันยาก
โอ้
ไปทำการเอาปั้มไปติดตั้ง
โอ้ เดี๋ยว น้ำไม่ละลาย
ว่าก่อนออกแบบ
บีลากไปตรงบีก่อนไปเสียสาย
นี่
บีลากไปตรงบีก่อนบีเข้า
แฮก ปลดเชือกเลยก็ได้เป็นแฮกปลดเลย
ห้อยเชือก เดี๋ยวติดติดติด
แฮกปลดเลย เดี๋ยวปลดแล้วเดี๋ยวดึงไปนี่ปลดเลยปลดเลยแก้เลย แก้แล้วเนี่ยเดี๋ยวดึงไปให้เบียร์ลากไปเลยเบียร์ลากไปเลยปล่อยเลยแล้วเดี๋ยวไปจับเชือกตรงนู้น จะไปขับปั้มใส่ตรงนู้น มีอะไรรถอีกเดี๋ยวเราไปมุมนู้นกันทำงาน
หนูขับไปก็ได้พ่อไปนู่นแล้วไง
ไป ไปมุมนู้นไปติดตั้ง มีอะไรในรถแต่ต้องเอาลงเปล่า
ดู เดินแบบสง่ามากเลย
หลายเดียวเลยเว้ยหลายเว้ยจะขับมาคบกันหลงได้ครับ
<laughs>
อ๋อเขาบอกพก ที่ตรงโบ๊ะ
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
เรียบร้อยแล้วพี่หมูไปทำบัญชีได้ โอ้
มีเอามัดก็เล็กไว้ก้อนก็ได้เนี่ย
อยู่เอามาทำงานที่บริษัท
ไอ้ตรงคือสายตรงมันก็อนุน้อยลงหน่อยอนุกลาง เราปั๊มมันนี่เตรียมเลย
ไอ้แห้งว่ายขาวกล้าลงไหม
ไม่กล้าลง
มาช่างบีปิดคลิปกันหน่อย ปิดผลงาน ครับ FC ครับ วันนี้น้าชาติอ่ะติดปั๊มเสร็จ ทำคลิปติดปั๊มก็เป็นอันว่าจบ แล้วก็น้ำอะไรขึ้นปกติได้เรียบร้อย ถือว่าสำเร็จงานนี้สำเร็จ อันนี้ก็ถือโอกาสปิดคลิปเลยนะ FC นะครับ ผมช่างบีและช่างแฮกถ่ายภาพอยู่สวัสดีครับ FC
รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป แม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ ฉันจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้เหลือแก่คืนทุกสิ่ง แล้วจะหมายอิงแอบอ้อนวอนรักใคร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันยอกย้อนลวงลอนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวันเหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอน แปรผันยอกย้อนลวงลอนเปลี่ยนใจ เพื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไป วันนี้เล่าใคร จะอยู่คู่ฉัน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกัน ฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวัน เหลือแต่เพ้อฝัน สุดกลั้นใจมองตรม